ไปดื่มน้ำปัสสาวะกันแล้วก็เข้ามานะ ไปพักก่อนไปดื่มน้ำปัสสาวะแล้วเข้ามาเพราะว่าเราจะพักเที่ยง
ฮัลโหลฮัลโหลน่าน่าจะไม่ต้องพักละเวลาเหลือสิบนาทีเราเบรกเอ่อทานข้าวไปเลยดีไหม เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อ่าเข้ามาข้างในเลยเพราะว่าเหลือสิบนาทีแค่นั้น
อ่ะเดี๋ยวทุกคนลุกนั่งก่อนลุกนั่งก่อนทุกคนคะเดี๋ยวเข้ามาด้านในก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะพักเบรกละ
อ่า พักเบรกทีเดียวเลยดีกว่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
มาไปนั่งก่อนเมย์ไปนั่งก่อน
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ไปนั่งก่อนก่อน
โอมก่อนเดี๋ยวอันนี้ก่อนอ่า
มาเราโอมกันก่อน
อ่ะลองขยับเนี้ยขยับตัวดูซิอ่า อันนี้ อ่าเจอท่า เดี๋ยวถ้าอ่าถ้าดึงนิ้วมือเดี๋ยวเราจะ อะไรนะสอนอีกนะอ่าตอนบ่ายนี่เป็นบูโด อ่าเมื่อกี้ก็อุ่นเครื่องไปแล้วไม่เป็นไรนะอ่า แล้วเมื่อกี้เมื่อเช้านี่เห็นอยู่ท่านั่งนี่ ตกรอบไปหน่อยนะท่านั่งนี่ลักไก่เนี่ยอ่าท่านั่งนี่ลักไก่ไปไม่เห็นแต่ไม่เป็นไรหรอกท่านั่งนี่ง่ายที่สุดนะ มันต้อง ทำบ่อยๆซ้อมบ่อยๆเรามาเรียนสามวันเนี่ยอย่างน้อยเช้ากลางวัน เช้าเช้าบ่ายเช้าบ่ายเนี่ยทำบางคนก็กลางคืนก็ซ้อมกันอีกนะประมาณสามรอบสามรอบสามวันประมาณเก้ารอบนะทำไปสามครั้งไม่ชำนาญเจ็ดครั้งไม่ชำนาญเก้าครั้งไม่ชำนาญเอายี่สิบเอ็ดครั้งเลยนะเราทำแบบเนี้ยถ้าได้ยี่สิบเอ็ดรอบอะรับรองเดี๋ยวจะจำเองละเดี๋ยวจะเป็นเองละเนี่ยอย่างกับคุณแอนนี่เนี่ยจัดคอร์สคุณแอนนี่เนี่ยเรียนก่อนเรามาประมาณสักสองปีมั้งไม่ไม่ถึงสองยังไม่ถึงสองปีอะนะ เอาสามปีแล้วนะสามปีแล้วดูเนี่ยตอนเนี้ยหลับหูหลับตา พูดมั่วไปได้หมดเลยเออก็ <laughs> จำท่าได้บ้างไม่ได้ว่ามันไหลของมันไปเองมันคือว่ามันอันนี้อ่ามันก็จะไปของมันเองก็นี่แหละแล้วตัวก็แค่นี้ตัวเล็กกว่าเราอีกนะตัวเล็กกว่าหลายคนเนี่ยอ่าไม่ต้องกลัวนะอ่าเนี่ยถ้ามันเกิดมันเป็นอ่าคือว่า practice เนี่ยคือว่า chiropractic ว่าการอ่าบำบัดด้วยมือเนี่ยมันเป็นอะไรนะเรื่องอะไรนะ เทคนิคนะคือว่าเทคนิคงานเทคนิคมันก็เหมือนกันถ้าเราจับเทคนิค อะไรนี่มาจากไหนเอ่ย อ๋อสาธุสาธุโอ้โห มีแม่อะไรนะขอซื้อเอาละเอาอย่างลำไยว่าอย่างน่ะ ฮะ กล้วยหอมมาอ๋อสาธุสาธุกล้วยหอมโอ้วันนี้บุญพวกเราเกิดเลยนะเนี่ยอนุโมทนาบุญด้วยนะได้กินกล้วยแต่ง่ายๆนะเมื่อเช้าก็มีลูกศิษย์เป็นคนไข้เนี่ยนะลูกศิษย์ลูกเป็นอะไรนะกระดูกสันหลังคดพอดีลูกสาวทำไม่ได้นะเป็นประจำเดือนมาเลยมาไม่ได้แล้วก็เอาน้ำมาถวายยี่สิบขวด เฮ้ยคุณแอนนี่เอาน้ำมาถวายแจกเลยเนี่ยในในในตู้เย็นน่ะ ใครใครให้พี่เลี้ยงนะเอาในตู้เย็นเอามาแจกเลย ดื่มน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยกินข้าวพี่เลี้ยงเอานั่งนั่งก่อนก็ได้นั่งก่อนเอาไปให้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 พี่เลี้ยงไปเอาเอามาแจกคนขวดที่เหลือก็เป็นพี่เลี้ยงถ้าไม่เหลือก็พี่เลี้ยงอดอ่า มันเหลือมันทั้งหมดน้ำน้ำที่เขามาถวายเนี่ยเป็นน้ำอะไรนะ ต้องไปพักโรงแรมห้าดาวนะถึงจะได้กินนะ ได้ได้แลกเลยถ้าไม่ใช่โรงแรมห้าดาวเนี่ยไม่มีเขาจะเอาส่งทั่วประเทศไทยเลย
แลกตรงไหนคะ
อันนี้เนี่ยแลกตรงในขันเนี่ยแหละแต่มันจะมีครบหรือเปล่าเมื่อกี้ก็แจกเด็กไปแล้ว น่าจะไม่มีไม่ครบเลย แลกกับแม่อุ้ยก็ได้
แม่อุ้ยหรือให้แม่อุ้ย
เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ร้อยสี่ห้าเอานี่ไปก่อนก็ได้โอเค ไม่มีตังค์ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอามาคืนให้นะคะ
ได้ได้ได้โอเค น้ำนี่เป็นน้ำผลไม้สดนะทำจากกรุงเทพเลยส่งมาส่งไปที่โรงแรมห้าดาวทั่วโลกทั่วประเทศไทยเลยนะที่โรงแรมพวกร้านอาหารเนี่ย เขาจะเอามาให้จะมาดื่มบ่อยๆนะเอาลูกมานวดให้นะกระดูกสันหลังคดโดยเฉพาะใครที่มีเด็กๆเนี่ยนั่งตัวเคล็ดตัวนี่มาไอ้มาแจกตรงนี้กันที่แจกนักเรียนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจกตรงนี้กัน แจกนักเรียนเหนื่อยหน่อยอ่าเดี๋ยวก็ให้ที่เหลือก็ให้ให้เด็กๆอ่าเอาเลย อ่าเลยเลยรับคนละขวดอ่า มีน้ำส้มน้ำฝรั่งน้ำเก๊กฮวยอ่าอ่า ได้ได้เอาไปน้ำลิ้นจี่ ดื่มไปก่อนก็ได้ก่อนกินข้าวจะได้อันนี้เจริญเจริญอาหาร โอเคขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะเดี๋ยวอนุโมทนาไปด้วย สาธุ แสดงว่าพวกเรานี่บารมีเริ่มเกิดแล้วได้สิ่งของฟรีตลอดเลยวันนี้ได้ฟรีทั้งหมดเลยตั้งแต่เช้ามาเสื้อก็ฟรีตอนบ่ายผ้าขาวม้าก็ฟรี แล้วก็อะไรนะ อันนี้น้ำก็ฟรีอันนี้ขอบคุณคุณอะไรนะ อะไรเนี่ยซื้อกล้วยให้ฟรีกินนี่ก็อ่ะยังมีอะไรเหลืออีกอ่ะ
กินแล้วสวยกินแล้วรวยกินแล้ว
แม่ อันนี้มีอย่างเหลือแถมส้มหมาอ้าวยังมีส้มเหลืออีกใครจะเป็นเจ้าภาพส้มอีกเหลือกี่ถุง ฮะ อ้าวไปไปไปจ่ายตลาดได้ไหมคะเอาขับรถเบนซ์มาจอดข้างหน้าบ้านเห็นไหมอ่า
ทีมรวมทีมรวมทีม
อ่า
ทีมรวมทีม
อ่า ยำเส้งยำเส้งยำเส้งอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้จะส่งให้เจ้าภาพด้วยอ่า
อร่อยมาก
แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลายเด้อแซ่บหลาย
อ่า แล้วให้พี่เลี้ยงไปด้วยพี่เลี้ยงได้หรือเปล่าอ่ะ พอไหม
ไม่ได้เหรอ
พี่เลี้ยงสละ ฮะ <coughs> อ่าที่เหลือก็ให้พี่เลี้ยง ถ้าไม่เหลือก็พี่เลี้ยงอดพี่เลี้ยงสละนะอ่าพอดีมีประมาณยี่สิบสองขวดพอดีเลย
ขอให้ บุญบารมีจงแผ่ไปถึงเจ้าศรัทธาด้วยเถิดสา
อ่า อ้าวดื่มให้หมดนะอ่า สาอ่าสาธุเลยนะอ่า อนุโมทนาอ่าภาษาจีนอ่ะโยฝูถงเสียง
โยบูทงเสียง
อ่าโยน่านถงตังนะแปลว่าอะไรนะอ่าถ้ามีความสุขร่วมร่วมทุกข์ร่วมสุขอ่าร่วมทุกข์ร่วมร่วมแต่สุขไม่ร่วมทุกข์ดีกว่านะ <laughs> อ่า พอดีถ้าจะมากินคนเดียวนะอีกอาทิตย์ก็กินไม่หมดนะแต่เขารู้ว่ามีจากคอร์สเขาเลยเอามาให้มามอบให้นะ
อาจารย์อดไม่ได้ทาน
ฮะจะมาทานไปกับเพื่อนแล้ว ถ้าอาตมารอดได้พวกเรารอดละอาตมาจะอะไรให้พวกเราทานแต่ว่าวันก่อนนี่เห็นอะไรนะขนมแม่อุ้ยเนี่ยอยู่ในถาดแม่อุ้ยกินคนเดียวเป็นเดือนเลยไม่หมดพอมาอาตมามาชิมแล้วโอ้โหมันเหนียวตุบตับตุบเลยอาตมาเลยไปให้ปลาหมดแล้วนะอันนี้ขนมมันเนี่ยกินคนเดียวมันช้าถ้ากินหลายคนเนี่ยแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะโอเคอ่าตอนนี้เหลือเวลาห้านาทีอ่าเดี๋ยวดื่มหมดหมดอ่ะเดี๋ยวดื่มให้หมดแล้วเราก็จะได้แผ่เมตตาละอ่าเดี๋ยวจะมีมีส้มส้มถุงละเท่าใดอ่ะ
ถุงเท่าใดหนูสิเป็นเจ้าศรัทธาก็ได้
ถุง
ห้าบาท
ฮะ
แม่ไปจ่ายแม่
สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
เอายี่สิบห้าบาทเหรอเอามีกี่ถุงอ่ะกระท้อนด้วยเดี๋ยวตำกระท้อนเดี๋ยว
เอาเอาหมดเลย
ยาย
เหมายายหมดเลย
อ่าเดี๋ยวตำกระท้อนเลยอ่า
ทั้งหมดบอก
เหมายายเลยเหมายายเลย
อ่ามีคนไปจ่ายแล้วแม่เลี้ยงก็จ่ายแล้วมีแม่ยกแล้ว
แม่อยู่
อ่าชื่ออะไรไม่รู้อะชื่ออะไร
แม่นัด
แม่นัทนะอนุโมทนาแม่นัทเหมาเหมาอ่าทั้งลำรถเลยสาธุอ่า
ลำรถสาธุ จากร้านเมจิโคสตา
สาธุ เดี๋ยวแผนกตำตำมะฮุ่งไม่ใช่เขาว่าตำอะไรนะ
ตำมะกอก
ตำมะกล้องตำมะกล้องอ่า
ตำมะต้อง
ตำมะต้องนะตำมะต้องนะไม่ต้องเลยนะไม่ต้องเลยนะอ่าโอเคนะวันนี้โหรับรองอะไรนะคนข้างบ้านเนี่ยเขาชอบมากเลยจัดคอร์สเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> รวยเมื่อนั้นเลย <laughs> เศรษฐกิจหมู่บ้านนี่คึกคักน่าดูเลยว่าเอาอะไรมาขายหมดทุกทีเลยนะอนุโมทนาก็ช่วยๆกันนะจริงๆบางทีเนี่ยกล้วยบ้างอะไรบ้างก็มาจะมาซื้อหมดเพราะว่าคือว่าให้กำลังใจนะบางทีก็ไม่ได้กำไรอะไรมากนะห้าบาทสิบบาทนะก็ให้เขาไปช่วยเขาไปนะโอเคดื่มหมดหรือยังดื่มหมดแล้วก็เตรียมโอมหายใจลึกๆโอขอขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านที่ผลหมากรากไม้ตลอดจนถึงมามาต้องน้ำนะที่ให้เราแผ่เมตตาขอเขาเราดื่มไปแล้วมีชีวิตชีวาอายุยืนนะขอให้เขาสุขภาพแข็งแรงด้วยนะแผ่เมตตาไปให้เพื่อนบ้านประเทศลาวพม่าเขมรคนไทยหรือว่าทั่วโลกเลยยุโรปตามที่มันกำลังเกิดสงครามขอมีแต่ความสันติมีแต่ความสงบรักกันเป็นพี่น้องกันอยู่ในโลกเดียวกันแผ่เมตตาไปในจักรวาลดาวอังคารขอมีแต่ความสุขความเจริญแผ่ไปทั่วทุกโลกจักรวาลทุกดวงทุกดาวเลยแผ่เมตตาไปอ่ะเมื่อจิตเราสงบแล้วแผ่เมตตาพร้อมกันสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด โอ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ อาตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง อ่าโปรตุ้ยจะมีอะไรฝากให้พวกเราเดี๋ยวแป๊บเดียวนะอย่าเพิ่งเฮ่นะเดี๋ยวเดี๋ยว
พรุ่งนี้นะครับ โปรแกรมนะครับโปรแกรมพรุ่งนี้เช้าจะพาไปเที่ยว หมายว่าเราทานอาหารเช้าเสร็จนะครับ เราจะไปทางน้ำพุร้อนนะจะไปเส้นทางทางนู้นจะมีที่แวะก็คือว่าหนึ่งเราจะไปแช่น้ำแร่น้ำพุร้อนแล้วก็ไปเที่ยวน้ำพุร้อนที่นั่นใครจะไอเขาเรียกลวกไข่ก็ไปลวกไข่ที่นั่นก็มีขายนะครับ
ไปไป
ไข่ลวก
ไปแม่ออนไหมไปอะไรนะไปไม่ไม่ไม่อะไร
ไปแม่อ่อนแล้วก็เราก็จะไปไหว้
อะไรอะไรที่ดัง
ท้าวกูเวน แม่คำปอง
แม่คำปองขึ้นไปไหม
ไป
แล้วก็แม่คำปองเคยไปเที่ยวหรือยัง
ยัง
อยากไปว่า
ยัง
<laughs> แล้วก็ไปแม่คำปองนะครับเราจะไปกินไอ้กินกาแฟที่
ต้นไม้ใหญ่
บนยอดต้นไม้ใจแอนนะครับ
ใจแอน
ใจแอนนะครับเสร็จจากเสร็จจากลงมาเราก็จะแวะท้าวกูเวนท้าวกูเวนนี่ก็คือท้าวเวสเวสสุวรรณ
พญานาควางวางพญานาคเรียกว่า
อ่าแล้วก็
วังพญานาค
วังพญานาคเสร็จแล้วก็ถ้ามีเวลาหรือแบบทันเวลาเราก็จะไปกินข้าวซอย นะครับก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยแล้วก็กลับมาก็พอดีก็เตรียมตัวคนที่จะกลับห้าโมงเย็นใช่ไหม โอ้หกโมงได้ทันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้พรุ่งนี้ล้อหมุนล้อหมุนน่าจะเก้าโมงเช้า นะครับล้อหมุนน่าจะเก้าโมงเช้า
ออกเศร้านั่งมาได้เหรออาจารย์
ฮะ มันยังบ่เปิด
อาเปือเขาขี่ ขี่รถไปเขาก็ไป
ได้
บ่เขาเพื่อเขากินข้าวเช้าน้ำ เขากินข้าวเช้าอยู่นี่ก่อนถ้าเขาไปกินระหว่างทางมันสิซ่า
อ่าใช่
และ และเอาเอาเครื่องขึ้นรถเลยเนาะ
ฮะ
เอาเครื่องใส่รถเลย
บ่ บ่เอาเครื่องไว้นี่ล่ะถ้าเอาเครื่องใส่รถนี่มันสิบ่มีหม่องนั่ง
แม่กำปองนี่ไปรถอะไรอะครับ
เอารถพระอาจารย์เนี่ยรถพระอาจารย์เนี่ย
นี่เหรอครับ
บ่ นั่งได้กี่คนวะอาจารย์
นั่งได้เจ็ดคน
นั่งได้เจ็ดคนนะ
แปดกับคนขับ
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 อ่าแปดกับได้ได้เจ็ดคนนอกจากเสียวไปสองขั้นบ่
แล้วแต่ลองดู
คนลาวก็ขึ้นรถอาจารย์
ลองเบิ่ง
รถ
ไม่ได้พูดเฉย
รถ รถปาเจโร่เลยคันหนึ่งไงไปไปได้ไหมปาเจโร่เรา
ได้
ได้อะก็เดี๋ยวรถอันนี้ให้รถอันนี้ไอ้นี่ช่วยขับไงรถ
อ่า
ๆเพราะว่าเวลาเพราะว่าเวลาเจ้าหัก
เอารถสองขั้นรถสองขั้นไปได้ไปได้หมด
เวลาเจ้าหักก็ไม่ได้ช่วยเจ้าหักนะดูเฉย
เนาะ อ่า
แต่เดี๋ยวใครจะไปส่งอาตมานะ เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวเดี๋ยวอาตมาไม่เป็นไรเดี๋ยวหาคนส่ง โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดตารางพรุ่งนี้ไปเที่ยวฝั่งแม่คำปองแล้ว
อ่า โอเคเนาะ
search ดูนะใครที่มาจากประเทศลาวแล้วก็
อ่า ลองเบิ่งแม่คำปอง
เมนูโปตุ้ย
ครับ
จัดให้นะพรุ่งนี้
อ่า
ป๋าโปตุ้ย
มัน มันก็สิมีค่าใช้จ่ายมันก็สิมีค่าแซ่น้ำร้อนนี่ประมาณคนละหกสิบบาทมันสิเป็นห้องเดียว ห้องเดียว
ห้องคุก
ห้องรวมก็ได้ค่ะ
ฮะ
เอาห้องรวมก็ได้มันมีรวมอยู่อันนั้นน้ำน้ำ
ห้องรวมก็ได้
อ๋อ
ผัดน้ำพุร้อนค่ะ
ถ้าผู้หญิงก็ผู้หญิงเลย
บ่มันห้องรวม
เจ้าสิมีเวลา เออ
บ่เขาก็ให้คนละครึ่งชั่วโมงอ่ะนอนนอน
หกโมงเดินหก
นอนนอนหลายบ่ได้มันสุก มันร้อนเขาต้องผสมน้ำเย็นน้ำฮะ
มันให้แต่ สะสิบห้า มันให้แต่สิบห้า
เออแล้วแต่เฮาอันนั้นเขา
สิบห้าสาม
ใครสิเอาห้องร่วมก็ได้ห้องร่วมก็ถูกลงมาในยี่สิบบาทหรือสามสิบบาทนี่แหละ
รถ
เดี๋ยวจะไปเรียนบอลเรา
อ่า ถ้าห้องเดียว
แค่สองคนก็ได้
อ่า
บีบบีบนวดนวดให้กันด้วย
อ่าห้องห้องเดียวเลยมันกับสิเป็นอ่างอ่าง ที่นั่นเขามีนวด
เราก็ไปนวดให้กัน
เขามีนวดแล้วนวดก็ลูกศิษย์เราอยู่แถวนั้นน่ะ
เนี่ยเรานวดของเราด้วยนี่ก็อ่วมแล้วเดี๋ยวคืนนี้เราก็ทบทวนกันอีก แรกนี่ขึ้นอีกกับขึ้นอีกกับซ้อมเลยใครยังบถนัดเนี่ยป้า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 นี่ยังบ่เพิ่นยังบ่ถนัดเท่าไหร่ แรกนี่ซ้อมหลายๆนะ ซ้อมหลายๆไปเดี๋ยว ไปเดี๋ยวไปเลี้ยงเรากลับไปฮอดบ้านเราเอ้าข้านี่เฮ็ดจังไสอีกอ่ะ เนาะซ้อม
อ้าวโอเคเดี๋ยวเรื่องเที่ยวเรื่องเล็กเดี๋ยวเอาเรื่องจริงกันตอนนี้อ่าตบมือหนึ่งครั้ง
โอเคนะครับ เรื่องเที่ยวเรื่องเล็ก อ่าเรื่องจริง
สองครั้ง หกครั้ง
หกครั้ง
เย้
สำเร็จแล้ว
ซีตังเม
ซีตังเม
แปลว่าอะไรไม่รู้
สำเร็จแล้ว
ภาษาอะไร
ซีตังเมภาษาบาลี
ภาษาจีนเนี่ย จีนมาเลย
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ ของของชุดสวปเนี่ยมันจะมีชุดกลับ ขึ้นรถไฟสองทุ่ม